สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็มาลุยกันต่อนะครับ วันจันทร์ที่ สิบห้า นะครับผมเดือนเจ็ดนะครับ เรามาดูกราฟทองกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู time frame day ก่อนนะครับ time frame day อืม ดู week ก่อนดีกว่า time frame week นะครับ จบ bullish นะครับผมก็ ขึ้นมา test แนวต้านนะครับ แต่ว่ายัง ยังถือว่ายืนได้อยู่นะครับ อาจจะขึ้นไปเติมไส้นะครับผมประมาณ หนึ่งพันสองร้อย จุดนะครับ แต่ time frame day นะครับผมเขาสร้างแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เออ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็คือแท่งนี้ขึ้นมาเต็มแท่งนะครับ แล้วก็ยืนพักตัวหนึ่งวันนะครับ ก็ถ้าเบรกไปได้ มีโอกาสขึ้นไปต่อนะครับผม แต่ถ้าเราดูใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่าเขายังอยู่ในกรอบนี้นะครับ ก็อาจจะต้องรอเขาเลือกทางนะครับผม ส่วน time frame หนึ่งชั่วโมงกับ สามสิบ นาที ผมมองว่าตอนนี้เขายังอยู่ในกรอบนะครับ ถ้าเบรกไปได้ก็โล่งๆนะครับ อาจจะมาติดตรงนี้ก่อนนะครับ ประมาณ สามร้อย จุดนะครับ แล้วก็ อืม ถ้าเบรกไปได้ก็ หกร้อย ถึง เก้าร้อย จุดนะครับผม บริเวณนี้นะครับ แต่ก็ตอนนี้ยังไม่ เก้าโมงนะครับผม อีกประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับว่า แท่ง สี่ ชั่วโมงจะจบแท่งแล้วก็เข้าสู่ช่วง Pre London Session นะครับ แต่ถ้าเบรกลงไปได้นะครับ ก็โล่งๆนะครับผมซ้ายมือ เก้าร้อย จุดนะครับ อืม ผมมองว่าถ้าลงน่าจะง่ายกว่านะครับ แต่จริงๆขึ้นก็ง่ายนะ แต่จะมีแนวต้านบริเวณนี้นิดหน่อย ถ้าดูใน time frame สิบห้าทีนะครับ ปึ๊บ อืม อันนี้ผมขยับแนวรับไว้บริเวณนี้นะครับ เพราะว่ามีแนวรับ time frame สิบห้าทีนะครับ ก็สำหรับทองก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ช่วง Pre London Session นะครับผม ส่วน จี เจ เมื่อกี้ผมดูข่าวนะครับ เอ่อหุ้น ค่าเงิน เจ พี วาย นะครับ แบงค์เขาหยุดนะครับ อาจจะมีอาจจะหายไปนะครับ volume นะครับผม volume หายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดู week กันนะครับ week ก็ สร้างแนวต้านนะครับ เขาจบ doji bearish นะครับผม อาจจะต่อให้เขาจบ bearish ก็จริงนะครับ แต่เขาก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปเติมไส้ได้เหมือนกันนะครับผม ประมาณ สองพัน กว่าจุดนะครับ อืม day ก็ลงมาเต็มแท่งแล้วก็พักตัวหนึ่งวันนะครับ ถ้าเบรกไปได้ก็โล่งๆนะครับ สี่ชั่วโมงก็อยู่ในกรอบนะครับผม แต่ถ้าเราดูในภาพเล็กเขาอาจจะอยู่กรอบเล็กๆตรงนี้นะครับ อาจจะขึ้นมาบริเวณนี้นะครับผม โล่งๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่า ไม่โล่งแล้ว <laughs> ไม่โล่งแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ ได้อยู่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ถ้าเบรก แล้วก็จบเหนือแนวต้านบริเวณนี้นะครับ กรณีเล่นลงก็ อาจจะง่ายนะครับ แต่ก็ต้องระวังไส้นะครับ ซ้ายมือ สองร้อยกว่าจุดนะครับ ถ้าพ้นไม่ได้ก็ ห้าร้อย จุดนะครับผม ก็พอได้นะครับ จี เจ สำหรับ วันนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้แบงค์เขาหยุดนะครับผม ก็วอลลุ่มอาจจะหายไปนะครับผม ก็วันนี้ผมไม่ได้อยู่จอนะครับ ก็เลยมาเช้านิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่า จะมีจุดเข้าหรือเปล่านะครับผม ก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับ นี่มีข่าวเฟดด้วย ห้าทุ่มนะครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผม ขอบคุณครับ